สวัสดีครับ วันนี้อาหว่องมีหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนรุ่นแรกนะครับ ปี 09 นั่นเองนะครับ หลังจากที่เคยอัดคลิปครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ล้างมา แต่ตอนนี้ล้างมานะครับ จะเห็นได้ว่า ใสขึ้นนะครับ ดูใหม่ขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงรอยบุบต่างๆยังคงอยู่นะครับ ตามซอกที่ยังเป็นลึกๆนะครับ องค์นี้ดูจากด้านหน้านะครับ เป็นพุทธซ้อนนะครับ ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ซ้อนอยู่ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับ หรือท่านอาจารย์ทิมนะครับ จึงเรียกว่ารุ่นพุทธซ้อนนะครับ องค์นี้จดจำใบหน้าให้ดีนะครับ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับ ปี 09 นะครับ จากด้านหน้าก็จะบ่งบอกได้เลยครับว่า อันนี้ก็คือหน้า 09 นั่นเองนะครับ จดจำใบหน้านะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ จะสังเกตตรงหูห่วงครับ นี่ครับ รอยเจาะแล้วก็นี่ครับ ตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะครับผม ทำอีกส่วนมากก็อยู่ที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพลิกไปดูที่ด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ หลังจากล้างมานะครับ จะเห็นได้ว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือ นี่ครับ ตัวตัดนะครับ จะเป็นด้านซ้ายมือจะเป็นตรงลงมา ตัดตรงลงมาเลยนะครับ ส่วนขวามือก็จะมีรอยเว้ามาคล้ายๆกับตัวตัดนี่ตัด แล้วก็มีโค้งๆนะครับ เหมือนตัดไม่เข้านะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งๆมา ตรงนี้มีตุ๊กตาอยู่ในสถูปนะครับ แล้วก็ปีพศจะอยู่ใต้ฐานเจดีย์นะครับ เป็น 2509 นะครับ ตรงนี้ครับ แต่ว่าจะเลื่อนๆหน่อยครับ ส่วนตำหนินี่ครับ ตัวนี้จะมีรอยบากที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแรกนะครับ จะเห็นรอยบากตรงหูห่วงนี่ครับผม นี่ครับ อันนี้คือปี 09 นะครับผม เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับผม ตัวนี้จะมีรอยบากนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ตัดตรงๆ ฝั่งขวามือจะตัดออก โค้งๆนะครับ นี่คือตำหนินะครับ ส่วนใต้ฐานนี่ครับตุ๊กตา แล้วก็ใต้เจดีย์จะเป็นปีพศนะครับ ปีพศนี้จะเลื่อนๆหน่อยนะครับ ใต้ฐาน 2509 นะครับ แต่ตำหนิส่วนมากจะอยู่ตรงนี้ครับผม นี่เลยครับ จำตัวตัดไว้ให้ดีนะครับ ตัดมาอย่างนี้โอกาสแท้สูงนะครับ ให้ดูจากสภาพเหรียญเป็นหลักด้วยนะครับ รุ่นแรกพุทธซ้อนครับ ปี 2509 ครับ